ให้ทายนะคะว่าใครในสี่คนนี้พูดคำที่ถูกต้อง
ได้ครับ
พร้อมไหม
ไม่พอ
หนึ่งสองสาม
ไอโอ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 
ชัดอยู่นะชัดอยู่นะ
มิวคิดว่าใครครับ
ก็ครับ
ยืนเลยครับยืนเลยครับยืนเลยครับทุกคนตบมือครับทุกคนตบมือครับ ผิดครับผิดครับ
เมื่อกี้สายตาผมอยู่ที่คุณเลยนะ
อีกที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 นะ
ลอง
พร้อมไหม
เอาตั้งใจละตั้งใจขอ
โอเคตั้งใจนะหนึ่งสองสาม
ไอโอ
โอเคต่อครับ
คิดว่าคนไหนที่ไม่ใช่บ้างอะ
กอน่าจะไม่ใช่ละพี่ปอยก็น่าจะไม่ใช่ป่ะพี่
ไม่รู้
ไม่ผมถามไง
ให้เลือกหนึ่งคนให้เลือกหนึ่งคน
ไอ้ตอบ
ต่อจิ๋ว
เจ๊เฉลยบิว
ฮะ
ออยพูดว่า
สายมู
ไม่อยู่
เพลงของนักร้องท่านหนึ่ง หนึ่งสองสามอีสาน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 
คุณเบาเลยอ่ะ
ผม play safe
เอาจริงหนึ่งสองสามอีสาน
อีสานปะ
ไม่จับผมง่ายจังวะ
น่าจะคำตอบคืออิจฉาขออีกทีขออีกที
โป๊หรือโป๊ดังๆหนึ่งสองสาม
อีสานอีสาน จบไป
หนึ่งสองสาม
ต้องตอบ อีสาน
อีสาน
ไอ้ปอยอิจฉา
ถูกไหม
ถูกต้อง
คำถามคือเป็นเพลงใหม่ของMEYOU
ได้เลยอันเนี้ยอยากเล่นจังเลย มาเลยมาขอสับสับ
หนึ่งสองสามนอนหลับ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 
เรานี่นะ
มองแต่กู
ยานอนหลับ ไปกินยานอนหลับไปกินยานอนหลับ ผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นแถวๆนี้แถวๆนี้
เฉลยแน่ๆคืออะไรแล้วตอนนี้ที่คิดว่าใช่คำตอบคืออะไร
น่านอนไม่หลับเพลงใหม่เพราะว่ามา PR เพลงนี้ต้อง เพลงนี้แน่นอนพี่ปอยต่อพี่ปอยต่อพี่ปอยครับ
อ่ะเฉลย
คนยืนเฉลยกันไหม
จิ๋วพูดว่าร้านลับ
อันนี้ยานอนหลับ
อย่านอนหลับ
ชัวร์นะชัวร์
ปอยพูดว่า
นอนไม่หลับ
อ๋อ
ฝากเพลงใหม่หน่อยค่ะ
ฝากเพลงนอนไม่หลับด้วยครับผมตอนนี้ก็ on แล้วครับที่ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู